หนังหน้าครูเนี่ยทำจากหนังหน้าครูบาอาจารย์ที่พอท่านเสียปุ๊บ เราต้องเลาะตอนนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการเลาะหนังสดๆของคนออก เริ่มมีอาการแปลกๆ เริ่มอยากกินเนื้อตัวเองครับ
เฮ้ย
แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยประมาณไม่เกิน6เดือนนะ ก็เสียชีวิต
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลุกเสกค่ะ ปลุกเสกวันนี้เราอยู่กับคุณตาของอาถรรพ์เป็นประจำเช่นเดิม แต่ว่าของอาถรรพ์วันนี้ต้องบอกเลยว่า มีความอาถรรพ์แรงมาก
ใช่ครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของครูบาอาจารย์เลย
เรียกได้ว่าหนังหน้าครูหนังหน้าใคร
อะฮะอย่างนั้นก็ได้ครับ
อ่า ค่ะ คือจริงๆหนังหน้าครูอันเนี้ยหลายๆคนอาจจะรู้จักจากการที่เราได้ไปชมตามภาพยนตร์กันมาแล้ว แต่เชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เคยเห็นของจริง และยังไม่รู้ว่าหนังหน้าครูจริงๆแล้วเป็นหนังหน้าใคร
อันนี้ผมต้อง เกริ่นก่อนละกัน
อืม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสมัยอยุธยามาแล้ว เวลาเขาสืบ วิชากันหรือว่าสืบต่อภูมิความรู้เนี่ยของครูบาอาจารย์เนี่ย เขาก็จะมักมีตัวแทนของครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นสิ่งที่เอาไว้ติดตัวเอาไว้บูชา
อืม ค่ะ
ซึ่งโดยทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ย สิ่งที่สืบทอดกันมาไม่ว่าจะเป็นตำราก็ดี มีดประจำตัวครูบาอาจารย์ก็ดีหรือว่าไม้เท้าประจำตัวครูบาอาจารย์ หรือครูฤาษีประจำสำนักก็ดีเนี่ย
อืม
แต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งครับที่ บางสำนักหรือบางสายวิชาเนี่ย เขาจะนิยมสืบทอดกันสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าในปัจจุบันนี้ หายากมาก
ค่ะ
แล้วก็หาแท้ๆเลยเนี่ยได้ยากเช่นเดียวกัน
อืม
สิ่งนั้นเนี่ยเราเรียกว่า หนังหน้าครูหนังหน้าครูเนี่ยจริงๆแล้วเราได้ยินปุ๊บเราจะเข้าใจเลยว่าน่าจะเป็นหน้าของครูบาอาจารย์
ครูอ่า
หนังหน้าครูเนี่ย ก็ทำจาก หนังของหน้าครูบาอาจารย์จริงๆนั่นแหละครับ
คือหนังหน้าเราอย่างเงี้ยแหละ
ใช่เป็นการเขาเรียกว่า
อ่า
เลาะออกมาเลย
ค่ะ
แต่ว่าบางแผ่นหรือว่าบางชิ้นเนี่ยก็นำมาเฉพาะส่วนที่เป็นหน้าผากของครูบาอาจารย์เฉยๆแล้วก็มีการปั้น
อืม
ให้มันเป็นรูปของหน้า
ขี้ผึ้งเข้าไป
ใช่ไม่ว่าจะเป็นขี้ผึ้งก็ดีหรือว่าเป็นอาจจะเป็นหนังวัวหรือว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์อื่นๆก็ดี
ค่ะ
เอามาปั้นขึ้นรูปหนังหน้าครูเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนครูบาอาจารย์ เพราะว่าครูบางท่านเนี่ยก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยท่านจะบอกไว้ว่า มึงมาเอาเนื้อหนังของกูไป แล้วมึงจะทำได้เหมือนกู
อืม อืม
บางท่านถึงขนาดให้กิน
ใช่
ก็มี
ที่เราเคยได้ยินมาคือจะมีครูบาอาจารย์ที่บอกว่าเดี๋ยวอะท่านอะจะเสียแหละให้ลูกศิษย์ที่เป็นศิษย์เอกหรือศิษย์ที่รักเลยอะ มาทานเนื้อหนังของอาจารย์
ใช่
แบบสดๆ
ใช่เพื่อให้วิชาของแกเนี่ยถ่ายทอดกันออกไปเหมือนถ่ายทอดด้วยเลือดเนื้อเชื้อไขกันเลยอย่างเงี้ยครับ
เออ ค่ะ อืม
เพราะว่าวิชาบางวิชาเนี่ยที่มีการสืบทอดกันเนี่ยมันไม่ได้สืบทอดแค่ตัว
ตำรา
ตำราตัววิชาหรือว่าตัว เคล็ดลับ
ค่ะ
มันจะต้อง เอา สืบทอดกันตามสายเลือดด้วย
อ่า
ก็คืออาจจะเป็นการกินเนื้อหนังครูบาอาจารย์เข้าไปเพื่อเอาวิชาที่ครูบาอาจารย์สะสมไว้เนี่ย เอาเข้าอยู่ในร่างกายของตัวเอง ซึ่งหนังหน้าครูเนี่ย มันมีอาถรรพ์ คือถ้าเราพูดถึงแล้วเนี่ยเราถามว่าทำไมปัจจุบันเนี้ยเราถึงไม่ค่อยพบเห็นหนังหน้าครูกัน
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยการที่จะทำหนังหน้าครูได้เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆพอครูเสียแล้วเนี่ย จะไปเอาหนังหน้าแกมาทำเลย
อืม
ซึ่งคิดว่าลูกในหมู่ลูกศิษย์ด้วยกันหรือว่า คนที่เป็นครอบครัวของท่านเนี่ยคงไม่ยอมแน่ๆจะมีเฉพาะเพียงแค่ครูบาอาจารย์ที่สั่งไว้เท่านั้น
อืม อืม
ว่าถ้ากูตายเนี่ยให้เอาหนังหน้ากูเนี่ยไปบูชา
อืม
แล้วก็จะสืบต่อกันเป็นทอดๆเป็นรุ่นๆนี้เพราะฉะนั้นหนังหน้าครูเนี่ยแน่นอนมันทำจากหนังหน้าครูบาอาจารย์ที่พอท่านเสียปุ๊บ เราต้องเลาะตอนนั้นเพราะจะไม่สามารถปล่อยจนกว่าท่านจะเน่าไปได้หรือแห้งไปได้
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการเลาะหนังสดๆของคนออก
หลังเสียชีวิตใหม่ๆ
ใช่ในปัจจุบันเนี่ยถือเป็นข้อห้ามเลยนะครับไม่สามารถทำแบบนี้ได้
ค่ะ ผิดกฎหมาย
ใช่แต่ว่า
อืม
สิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นหนังหน้าของครูบาอาจารย์สมัยก่อนที่ท่านอนุญาตเมื่อท่านเสียชีวิตแล้วท่านอนุญาตว่า
อืม
ถ้ากูตายไป
อืม
ให้เอาหนังหน้ากูเนี่ย ไปบูชาแล้วก็ สืบทอดวิชาของกูไว้อย่าให้สูญหายหนังหน้าครูที่เห็นอันนี้ผมก็ได้รับมาจากพี่ท่านหนึ่งเหมือนกันที่ได้รับสืบทอดมาจากครูบาอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์ทางสายเสน่ห์เมตตาเลยผมขออนุญาตเล่าขั้นตอนคร่าวๆของการกว่าจะมาเป็นหนังหน้าครูแล้วกันเนาะ
ทำค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยครับครูบาอาจารย์ท่านจะต้องอนุญาต
อืม
ให้นำ เนื้อหนังของท่านมา แล้ว ครอบครัวของท่าน ลูกศิษย์ในสำนักจะต้องรับรู้กัน
อืม
ว่าท่านอนุญาตแล้วถึงทำได้
ค่ะ
ต่อมาครับเมื่อท่านเสียชีวิตแล้วเนี่ย จะมีการให้ลูกศิษย์คนที่ท่านอนุญาตเนี่ยเป็นผู้เลาะเอาหนังหน้าเนี่ยออก โดยการใช้มีดที่เป็นมีดประจำตัวหรือว่ามีดครูเนี่ยค่อยๆกรีด
อืม อืม
เลาะตามผิวหนังครับ เลาะเหมือนเลาะหนังหมูเป็นชั้นๆนะครับคอยๆเลาะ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 หรือบางครั้งเนี่ยเลาะในขณะที่ท่านน่ะยังไม่ได้เสียชีวิตเขาเรียกว่าเสียชีวิตแบบไปเลยอ่ะอาจจะใกล้เสียชีวิตอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อื่ม
เพื่อเหมือนเอาจิตวิญญาณของท่านไปด้วย
อ๋อ
แล้วแต่ครูบาอาจารย์
ค่ะ
วิธีทำจะไม่ทำจากล่างขึ้นบนจะทำจากบน
อืม
ลงไปข้างล่าง
ค่ะ
เพื่อให้คุ้มครองสิทธิ์เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆเลาะจากด้านบนลอกไปเรื่อยๆจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นการเหมือนเขาเรียกว่าตามหลักสรีระด้วยเพราะฉะนั้นจะต้องเลาะจากจมูกไปก่อนจนถึงด้านล่างใช่ไหมครับข้อห้ามคือเวลาเลาะต้องไม่ให้เนื้อหนังขาด
อืม อืมอืม
แม้แต่นิดเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ค่อยๆพอเลาะเสร็จปุ๊บเขาก็จะนำเอาขมิ้น หรือบางทีก็ทาขมิ้นก่อนมันจะฆ่าพวกเชื้ออะไรพวกนี้ครับ
อืมอืม
เขาจะทาขมิ้นเพื่อให้หนังเนี่ย ติดที่ขมิ้นมันก็จะไม่เน่า แล้วเขาก็จะเอาหนังส่วนใหญ่ไปตากแห้งแล้วก็จะทำการเขาเรียกว่าพลีครูก็คือตั้งเครื่องบวงสรวงครูบาอาจารย์เลยเพื่อที่จะ เหมือนเชิญท่านน่ะที่กำลังจะเสียชีวิตหรือเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยให้มาสถิตที่
อืม
หนังหน้าของท่านแล้วก็จะมีการลงรักปิดทอง เพื่อที่จะรักษาไว้เงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเสร็จแล้วปุ๊บหนังหน้าครูเนี่ยก็จะถูกนำมาบูชาที่ บ้านหรือสำนักของลูกศิษย์ที่ท่านเป็นคนอนุญาตให้นำมา ไม่สามารถนำไปที่บ้านของคนอื่นคนใดได้ที่ท่านไม่อนุญาต
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีกรณีที่มีคนฝืนข้อห้าม
ค่ะ
คืออยากได้ของชิ้นนี้ไปบูชา
อืม
แล้ว คนคนนั้นไม่ได้รับอนุญาต ให้นำไป ก็จะเกิดเหตุต่างๆที่เป็นผลที่ไม่ดีเลยกับผู้นั้นนี่ครับมันจะมีอยู่เคสหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งในสำนักเนี้ยครูบาอาจารย์ท่านอนุญาตให้ลูกศิษย์คนหนึ่ง เป็นผู้นำไปเก็บรักษาไปบูชาไปสืบทอดในสายวิชาท่าน
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ในสำนักเนี้ยมีลูกศิษย์อยู่มากมาย
ค่ะ
หลายท่านซึ่งแต่ละคนก็อยากจะได้
หนังหน้าครู
หนังหน้าครูเนี่ยไปบูชาปรากฏว่าในขณะที่ทำพิธีอะไรเสร็จแล้วกำลังจะ นำหนังหน้าครูเนี่ยไปที่บ้านลูกศิษย์อีกคนหนึ่งวันนั้นก็ต้องตั้งไว้ที่บ้านครูก่อนเพื่อไม่ให้เขาเรียกว่าอะไรให้ลูกศิษย์ต่างๆที่มาในงานเนี่ยได้กราบได้บูชากัน ปรากฏว่าในคืนนั้นเนี่ยหนังหน้าครูแผ่นนี้ หายไป
อืม
ก็ตามหากันไม่เจอครับว่าไปไหนแต่แปลกที่ว่าลูกศิษย์อยู่กันครบไม่มีใครคนใดคนหนึ่ง
ค่ะ
หายไปเลย
หายไป
ก็เลยไม่ได้สงสัยกันว่าเป็นลูกศิษย์น่าจะเป็นคนที่มาช่วยงานและเห็นว่าเป็นของ อาถรรพ์ของศักดิ์สิทธิ์
อืม
ก็เลยอยากได้ไปเนี่ย ก็ปรากฏว่าพอพ้นวันงานทุกคนก็ตามหา
อืม
ก็พยายามตามหากันในหมู่ลูกศิษย์ว่ามันไปไหนเพราะว่าในงานวันนั้นน่ะไม่มีใครนอกจากหมู่ลูกศิษย์ ก็ปรากฏว่าไม่มีใครรับสารภาพแล้วก็ไม่มีใครเจอจนผ่านไปได้เดือนหนึ่งครับมีลูกศิษย์อยู่ท่านหนึ่งซึ่งเรียกได้ว่าเป็นลูกศิษย์คนสนิทนี่แหละ เริ่มมีอาการแปลกๆเริ่มอยากกินเนื้อตัวเองครับ
เฮ้ยยังไงอะคะ
เขาอะเริ่มกัดลิ้นตัวเองก่อน
อ่า
เลือดไหลอะแล้วกินเลือดจากลิ้น นี่คืออาการที่คนใกล้ชิดเล่าให้ฟัง
อืม อืมอืม
แล้วเริ่มกัดปากตัวเองเริ่มเหมือนกินเนื้อจากข้างในของตัวเองเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
กินอวัยวะตัวเอง
ใช่แต่ว่าเป็นข้างในปากเนี่ยนะค่อยๆกินลิ้นตัวเองกินปากตัวเองอะไรเงี้ยจนเลือดเต็มปากเลยแล้วก็เหมือนเจ็บอะแล้วก็นอนทุรนทุรายเงี้ย
อ่า อืม
จากที่แบบเริ่มกินปากตัวเองก็เริ่มมาเขาเรียกว่าด้วยความเป็นคนที่เรียนวิชา
อืม
เหมือนเอามีดมาลองแขนตัวเองแต่
อ่า
มันไม่ได้คงทนเหมือนที่เคยเป็น
ค่ะ
มันก็เป็นแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เขาก็เริ่มปาดเอาเนื้อตัวเองเนี่ยมากินมาพอปาดเป็นแผลเขาก็ดูดเลือดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
จนที่บ้านเขารู้สึกว่ามันแปลก เขาก็เลยถามเพื่อนคนสนิทซึ่งเป็นศิษย์ในสำนักเดียวกันว่าไอ้เนี่ยคนนี้มันเป็นอะไรเงี้ยตอนแรกเขาเข้าใจว่าน่าจะโดนของหรือโดนของตีกลับแล้วเหมือนเข้าตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เลย
อืม
เหมือนไปดูที่บ้านก็เห็นว่า คือกำลังแบบกินเลือดตัวเองคือเอามีดกรีดเสร็จแล้วก็กินเลือดตัวเองไปตัวปากเปิดนี่คือมีแต่แผลเพราะว่าเหมือนกัดปากตัวเองกินอ่ะ แล้ว มีแต่กลิ่นเลือดกลิ่นอะไรเงี้ยอยู่ในห้องหมดเลย
โอ้ยค่ะ
ก็เลยไปที่โต๊ะบูชาครับ ปรากฏว่าพอไปถึงโต๊ะบูชาเนี่ยเจอกล่องตั้งอยู่
อืม
เหมือนด้วยความที่เป็นคนที่คุ้นเคยกันนะเขาก็เลยเดินไปดูเดินแล้วไปเปิดกล่องปรากฏว่าก็ไปเจอหนังหน้าครูบาอาจารย์ที่หายไปเนี่ยอยู่ในกล่องทีนี้เขาก็เลยมองว่าถ้าจะทำให้มันหาย
อืม
จากอาการแบบนี้ ต้องเอาหนังหน้าเนี้ยไป
ไปคืน
คืน คนที่ครูท่านอนุญาต แล้วให้ท่าน
อืม
ทำขอขมาซะทีนี้ตอนแรกมันก็ไม่ยอมเพราะมันรู้ว่ากฎของที่เนี่ยถ้าทำเนี่ยก็คือหมายถึงว่าอาจจะโดนเขาเรียก สูบวิชาออกก็คือ
เออเออเออ
ไม่สามารถทำได้เหมือนเดิมแล้วเนี่ยแต่จริงๆแล้วในขณะนั้นมันก็ทำได้ไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า
อืม
มีดมันเข้าเนื้อมีดมันอะไรเงี้ย เขาก็เอาไปคืนแล้วขอขมา ปรากฏว่าการที่เป็นที่อยากกินเนื้อตัวเองอยากกินเลือดสดๆเลือดตัวเองเนี่ยก็หายไปก็กลับมาเป็นคนปกติแต่ว่าแผลยังคงเต็มตัว
ค่ะ
แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยประมาณไม่เกิน6เดือนนะ ก็เสียชีวิตด้วยอาการที่ ภายในอวัยวะภายในเนี่ยฉีกขาดเหมือนโดนสัตว์กัด
เออ
โดยที่ไม่รู้ตัว
ค่ะ
แต่หมอสันนิษฐานว่าเป็นมะเร็งแต่ว่าเห็นที่ญาติเขาบอกคือมันเหมือนมันเละอะเหมือนโดนกัดโดนฉีกอะอยู่ข้างในหมดเลย
อืม
ขนาดขอขมาแล้วเนี่ยแล้วก็หนังหน้าครัวนั้นก็ถูกไปอยู่ที่สำนักที่ครูบาอาจารย์ท่าน
ตั้งใจไว้
ตั้งใจไว้นั่นนะครับ
อุ้ยมันแรงมากเลยนะ
ใช่ ก็เป็นเรื่องที่เขาจะไม่เล่ากันนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในก็จะไม่ได้พูดออกมาให้คนภายนอกได้ทราบกันและส่วนใหญ่หนังหน้าครูเนี่ยมักจะอยู่ในหลักๆเลยที่ นิยมบูชาและสืบทอดกันที่เห็นเยอะๆกันอะไรเงี้ยมักจะอยู่ในสำนักที่เป็นเรื่องของนาฏศิลป์
อืม อ่า
งานศิลปะที่
ละครใดๆอ่า
เฉพาะ ใช่ครับเพราะว่าเชื่อกันว่าการบูชาหนังหน้าครูทำให้ ผู้ที่ แสดงหรือว่าอะไรเงี้ยมีเสน่ห์ในตัวเองเหมือนดังครูเก่าก่อนที่เคยแสดงแล้วก็มีแต่ผู้ชื่นชอบชื่นชม
แล้วที่มาจริงๆของการทำหนังหน้าครูนี่เริ่มต้นมาจากใครพอทราบไหมคะ
เรื่องนี้ไม่ทราบเลยครับ แต่ว่า มีมาตั้งแต่อยุธยาแล้วครับ
เพราะว่าอันนี้เริ่มรู้สึกได้ว่าคนเราปกติเวลาที่จะถ่ายทอดวิชามันก็จะมีอย่างตำราที่เราคุยกันตอนแรกมันไม่น่าถึงขนาดที่จะให้มีการถลกหนังของตัวเองอะ
เขาเรียกว่ามันเหมือนกับว่า ให้คงความศักดิ์สิทธิ์ไว้แล้วก็ให้ลูกศิษย์อ่ะ ผมมองอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นมุมมองผมนะ
ค่ะ
เหมือนเป็นการให้ลูกศิษย์ยังคงเคารพครูบาอาจารย์อยู่
อืม
เพราะว่าลูกศิษย์บางคนเนี่ยพอ ครูบาอาจารย์เสียเนี่ยก็ลืมครูบาอาจารย์ไปแล้วไม่ได้มากราบไหว้เหมือนเดิมเหมือนที่เคยทำอะไรเงี้ยครับ
มีรูปถ่ายมีอะไรอย่างนี้ไม่ได้ไม่เหมือนกัน
อาจจะไม่เหมือนกันหรือว่าบางทีบางคนอ่ะเขาก็พอรูปถ่ายเนี่ยมันเป็นการเขาเรียกบางทีหลงลืมได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเห็นอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่ายังคงระลึกนึกถึงว่าเหมือนครูบาอาจารย์ท่านมองเราอยู่เสมอ
เออ อืม อ่าอันนี้เป็นความเชื่อเป็นวิชาของภาคไหนคะ
จริงๆเนี่ยเราเจอหนังหน้าครูเนี่ย เจอในภาคกลางเนี่ยนะครับและที่เจอส่วนใหญ่มักจะเป็นชุมชนโบราณ
เป็นคนโบราณซะส่วนใหญ่
ใช่ครับเป็นชุมชนโบราณ
อันนี้จริงๆหลายๆคนอาจจะเคยได้ผ่านตามมาบ้างกับที่พี่แจ็คจิวเขามีเปิดเรือนหน้าครู
ครับ
เรือนหนังหน้าครูที่มีหนังหน้าครูเป็นร้อยเลย
ใช่ก็อย่างที่ของพี่อาจจะมาจากบ้านเดียวกันก็ได้ซึ่งเขาสืบกันมาเป็นหลายๆรุ่น
อืม วิธีการที่ได้มาบูชานี่เขาต้องบูชายังไงเหรอคะ
จริงๆบูชาเหมือนครูบาอาจารย์เลยครับก็คือบางคนก็จะตั้งบนพานเลยแล้วก็จัดดอกไม้ธูปเทียนเหมือนครูบาอาจารย์ก็คือใช้ดอกไม้ขาว
อืม
ใช้ธูปเทียน5หมากพลูบุหรี่ แล้วก็มีเงินกำนันครูอะไรเงี้ยครับที่จัดไว้ให้อาจจะมีบายศรีตอนที่รับเข้ามาอะไรเงี้ยครับ ก็เหมือนเป็นการบูชาคนที่เราเคารพอะครับลักษณะแบบนั้น
ถ้าอย่างนี้มันก็จะไม่เกี่ยวกับเหมือนของอาถรรพ์ชิ้นอื่นๆที่เราคุยกันคือมันจะไม่มีเรื่องของดวงจิตหรือความอาถรรพ์ใดๆที่มาหลอกหลอนหรือเป็นผลร้ายกับผู้ครอบครอง
จริงๆก็เป็นดวงจิตของครูบาอาจารย์ครับถามว่าผลร้ายมีไหมถ้าผู้นำไปบูชา ไม่ใช่ศิษย์ ในสายเดียวกันหรือทำไม่ถูกต้องเอาไปทิ้งๆขว้างๆไม่ได้บูชา
อืม
หรือว่าไปวางในที่ไม่ควรอย่างเงี้ย ก็อาจจะส่งผลร้ายกับผู้ที่นำไปก็ได้
แล้วของที่อยู่บนโต๊ะของเราเนี่ยค่ะคุณตะได้มาแต่ใดคะ
อันนี้พอดีมีพี่ท่านหนึ่งที่สนิทกันอยู่ใน สำนักเดียวกันนี่แหละครับ
อืม
พอดีเขาได้มาจาก คนที่สืบทอดจากที่ที่หนึ่งครับ
อืม
แล้วก็ปรากฏว่า คนนั้นน่ะเขาไม่สามารถดูแลได้
ค่ะ
เขาก็เลยส่งต่อให้ รุ่นพี่ผมคนนี้ ทีนี้พี่เขาก็ ไม่สะดวกที่จะดูแล
อืม
ก็เลยส่งมาที่ผมแทน
อันนี้คุณตาเคยได้มีประสบการณ์กับหนังหน้าครูชิ้นนี้ไหมคะ
วันแรก มีกลิ่นน้ำอบ
อืมเมื่อกี้คุณตาสังเกตไหมที่ทำนะ เมื่อกี้มีทำท่าอย่างนี้ไม่รู้กล้องเห็นว่าแต่มีนะ
ทีนี้ จะมีกลิ่นน้ำอบ
อืมมันมีกลิ่น
แล้วก็ พอแป๊บหนึ่งก็จะหายไป เป็นอย่างนั้นจริงๆครับซึ่งเรามักจะพูดถึงว่าถ้าเราได้กลิ่นหอมแสดงว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีเขาเรียกเป็นนิมิตของนิมิตหมายที่ดีว่าแบบครูบาอาจารย์ท่านลงมา เนี่ยที่เราเจอเลยก็คือแบบนั้นสอง ท่านมาก่อนหนังหน้าท่าน
อ่าจิตของท่านมาก่อน
ใช่ครับอันนี้คือมักจะเจอบ่อยๆก็คือเราทำสมาธิสวดมนต์อย่างเงี้ยปุ๊บเราก็จะเห็นท่านเดินมา
ค่ะ อืม
เราไม่รู้หรอกว่าท่านเป็นใครอะไรเงี้ยแล้ววันรุ่งขึ้นอ่ะท่านก็มาเลยแล้วมาโดยความแปลกด้วยก็คืออยู่ดีๆพี่เขาก็ส่งมาให้ไม่ได้คิดมูลค่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่จริงๆคนที่ดูรายการเราอยู่นี่ไม่ใช่ว่าบูชาอะไรมาครอบครองไม่ได้แล้วส่งให้คุณตาหมดอันนี้ไม่ได้นะคะ
ครับ
เราถึงตอกย้ำกันบ่อยๆว่าอย่าไปบูชาหรือไปสรรหาของมาไว้ที่บ้านมั่วซั่วเพราะว่าคุณตาเนี่ยได้รับของพวกนี้ทุกวันเลย
ใช่ครับก็ มาตลอดครับมาอยู่เรื่อยๆก็ เบาๆบ้างก็ได้ครับ
คืออย่าไปเชื่อตามสื่อโซเชียลหรือใดๆก็แล้วแต่ที่เราไม่รู้ประวัติที่มาอย่างแท้จริง
ใช่คือของบางอย่างนะมัน ถ้าเราได้ของดีก็ดีไป ถ้าเราได้ของที่เขาทำมาอย่างไม่ถูกต้องหรือว่าได้มาอย่างไม่ถูกต้องอันนี้สุดท้ายแล้วผลเสียมันก็จะอยู่ที่เราอย่างเงี้ย
เดี๋ยวปลุกเสก EP นี้ขอฝากไปด้วยอุทาหรณ์จากคุณตะเลยค่ะ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบปลุกเสกของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยของเราปลุกเสกมีทั้ง 3 แพลตฟอร์มเลยคือ Facebook YouTube และก็ TikTok ชื่นชอบแพลตฟอร์มไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาชมกันว่าปลุกเสก EP หน้าของอาถรรพ์ชิ้นต่อไปจะเป็นอะไร คัดค่ะ เมื่อกี้มันมีกลิ่นมาอีกรอบนึง ตอนแรก
ครูบาอาจารย์สมัยก่อนที่ท่านอนุญาตเมื่อท่านเสียชีวิตแล้วท่านอนุญาตว่า
มันมีกลิ่นมาจริงๆ
กินน้ำอบ